ยัง ยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีเหล่า guardian แล้วก็เหล่านักเดินทางแล้วก็ master กิลข้างเคียงที่แวะเวียนมาหาปุยนะคะ สวัสดีทุกคนเลย แกฉันตื่นเต้นมันแบบว่า มันเหมือน มันเหมือนเราแบบ เราไม่ได้ new office อะเออ มันเหมือนแบบเราไม่ได้เปิดตัวชุดใหม่ แต่มันเหมือนเรา เหมือนเรา เพิ่งได้เดบิวต์อะ เราค่อยๆลงมาฟืบลงมา ชึบ เป็นไง เหมือนในแอนิเมชันเลยปะ ชุดใหม่ ใช่ ชุดใหม่ ฮึบ เชือกขยับด้วย เออ เชือกขยับได้ด้วย นี่เป็นไง ชริงชริง การโรยตัวแบบมืออาชีพ <laughs> เออ ฮึบ โอ้โห ต้นขานี้ <laughs> ต้นขานี้ เป็นไงคะ เป็นยังไงบ้าง แสบตาครับ ต้นขาแน่นๆ เออ ชุบ อืม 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 ว้าว เราไม่ได้มัด twintail แล้ว ไม่รู้ว่าทุกคนจะยัง happy กับปุยที่ผมไม่ได้เป็น twintail แล้วหรือเปล่า เล็บสวยซะด้วย แน่นอน เป็น guild master ของทุกคนทั้งที เล็บเราต้องสวย เสื้อทำแยกไหนลองถอดสิ แหม เสียดาย ที่วันนี้จะยังไม่กด emote อะไร เพราะว่า <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวไลฟ์บิน ก็ ถ้าเห็นมากกว่านี้ ขอใส่เสื้อคลุมได้ไหมคะ ขอใส่เสื้อคลุมได้หรือเปล่า ไหนนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> อัน ไหนนะ เป็นชุดคุยที่เซ็กซี่มาก ขอบคุณนะคะอืมอืม อืมอืม เรามามองหน้ากันดีกว่า เออ เรามา มองหน้ากันดีกว่า หน้ามีมากเลยอ่ะ เอิ่ม จะบอกว่า ปุยปุย เท้าเอวได้แล้วนะ <laughs> ฉันเท้าเอวได้ด้วยแหละทุกคนเอวหวานไหมอืม เป็นไง เอวหวานไหมคะ เอวผิวมาก <laughs> ไม่ได้มีแค่นี้ เออ อุ๊ย อะไรอ่ะ นี่ มีชุดนี้ด้วย นะคะ
Nice.
ให้ดูครึ่งตัวพอ <laughs> ให้ดูครึ่งตัวพอ เพื่อเราไปแบบ เอ่ม คอลแลบกับกิลอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ผูกไทไป เป็นไง เรียบร้อยไหม ใส่เสื้อคอปกผูกไท แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว อืม เป็นไง เป็นไง ชอบหรือเปล่า หุย นี่มีผมนี้ด้วยนะ <laughs> ไม่รู้ว่า ถักเปียมา แบบนี้ พอจะวัดใจใครได้บ้างหรือเปล่า ชอบอะทรงเจ ทรงสาวนักร้องฮอตมาก <laughs> ร่างใหม่สวยอ่ะ ปุย วี สาม อันนี้เป็น สัตว์เลี้ยงของเขาเอง ซึ่ง มันเป็นร่างเขา ที่ไร้วิญญาณ ใช่ แต่ว่าเขาเสกให้น้องขยับได้ อืม น้องเป็นเสมือน ร่างที่ไร้วิญญาณ แต่ขยับได้ ไม่ต้องกลัว มีทุกคน มีทุกคนมาด้วย ปุยไม่ลืม เหล่าการเดียนของปุยแน่นอน <laughs> ไม่ลืมเหล่าการเดียนของปุยแน่นอนอ่ะ ไม่ต้องกลัวนะว่าทำไมปุยถึงกอดแต่ เอ่อร่างเก่าของตัวเอง การเดียนก็มี ทำไมหน้าเป็นงั้น หน้าพวกนายก็เป็นอย่างนี้อยู่ไม่ใช่หรอ?